แสงอาทิตย์ที่ส่องบนพื้นเงาจากภูเขาที่ตกกระทบ ถ้าเป็นเธอฉันก็จะยอมต้องคืนสวรรค์หรือตกนรกเปิดเพลงเบาๆเพิ่มอรรถรสริมฝีปากประคมมีแต่จะรักเธอขึ้นทุกวันมันอยู่อย่างนั้นไม่เคยมีลดเพราะว่าทุกครั้งที่ฉันมีรักฉันก็จะรักที่สุดจะรักจะไม่ให้ใครมายุ่งมามองมาวุ่นมาไหว้มาเอ่ยมาช้าเธอเองก็รู้เวลาฉันหึงมันร้อนเป็นไฟและโกรธเป็นยักษ์เพราะความรักฉันมันคลื่นทะเลมันถึงเวลาจะเออทะลา When I wake up here the morning เรียนนี้ชุบอามาสายโลกหยุดเคลื่อนไหวตอน you look into my eye โลกนี้มืดมนเธอคงจะเป็น my sunshine แล้ววันที่เธอเข้ามาฉันก็ไม่เคยจะฝันร้ายเคยรู้สึกดีฉันคิดว่านี่คือฝันไปแต่ความเป็นจริงคือขอสัญญาจะรักเธอไปจนฉันตายรอยยิ้มเธอมันยังคงฝังใจแม้ว่าชีวิตวันนี้จะแย่แค่มีเธอกอดฉันไว้ freestyle ไปจีบเธอและเธอจะชอบไหมเรื่องแบบนี้ไม่อยากพูดเพราะฉันเก็บซ่อนไว้อยากจะเข้าไปจีบเธอไม่รู้ติดข้อไหนและถ้าเข้าไปจีบเธอจะโดนพ่อเธอล้อไหมถ้าเธอต้องการแหวนเป็นฉันคงไม่มีให้ใส่บ้านเราห่างกัน 1,000 กิโลฉันบอกเลยว่าไม่ไกลให้เธอดูที่ข้างในใจฉันแน่นอนฉันอยู่คนเดียวเพราะไม่มีใครรักอยากให้เธอเข้าไปอยู่ข้างในนั้นฉันมีแค่เธอคนเดียวสัญญาจะไม่มีใครละให้เธอเข้าใจนะให้เธอได้อยู่กับฉันเธออย่าไปหนีไปไหนนะฉันจะอยู่กับเธอไม่หนีไปไหน When I wake up here the morning เรียนนี้ชุบอามาสายโลกหยุดเคลื่อนไหวตอน you look into my eye โลกนี้มืดมนเธอคงจะเป็น my sunshine แล้ววันที่เธอเข้ามาฉันก็ไม่เคยจะฝันร้ายเคยรู้สึกดีฉันคิดว่านี่คือฝันไปแต่ความเป็นจริงคือขอสัญญาจะรักเธอไปจนฉันตายรอยยิ้มเธอมันยังคงฝังใจแม้ว่าชีวิตวันนี้จะแย่แค่มีเธอกอดฉันไว้